มันมีอะไรที่มันซับซ้อนมากกว่านั้น เพราะคำพูดมันเป็นนายเรา หยิกเล็บก็เจ็บเนื้อคนที่เจ็บที่สุดคือลุงนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี น่ะ เขาไม่ใช่ว่าติดตามเรื่องราวดราม่าอะไรมากมาย เขาก็เบื่อเป็นเหมือนกันค่ะลุง ยิ่งลุงออกมาพูดอย่างเงี้ย คนที่อยู่กับลุงน้อยๆน่ะ อย่าง อย่างเมื่อวันก่อน อย่างเมื่อวานก็เห็น พี่แล้วแต่จะคิดบอกลุงต้องปล่อยวางบ้าง เขามีญาติพี่น้องครับ จริงค่ะ ถูกใช่ไหมคะคุณแม่มาลีถูกต้องค่ะ พี่ พี่สราวุธ อันเนี้ยติ๊กว่าลุงต้องปล่อยวางบ้างค่ะ ช่วงเทศกาลเนาะพี่เนาะ การไปเจอญาติพี่น้องไปกราบรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่มันใช้เวลาค่ะ ญาติ ครอบครัวหนึ่งมันน้อยนะบางทีก็ต้องขับรถเดินทางไปรวมกันบ้านนี้ เอาแล้วเราก็ไปรวมกันอีกบ้านนึง คือ คือวนน่ะ เพราะผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่เขาไปบ้านนั้นบ้านนี้เขาก็วนไปทำบุญทำอะไรอย่างนี้นะคะ ช่วงเทศกาลใครๆก็อยากเจอญาติ อยากมีความสุขกับพ่อกับแม่ปู่ย่าตายายทั้งนั้นแหละค่ะ จริงค่ะพี่กัน ไอ้ดาบสองคมที่ติ๊กพูดเนี่ย คือว่า เอฟ ซี นะเขาเข้าไปเตือนลุงนะ อันเนี้ยติ๊กเข้าใจนะว่าลุงก็รู้สึก เรายังรู้สึกเลย แล้วมันคนมันอยู่น้อยอ่ะ ตอนนี้ก็อยู่กันไม่กี่คน ก็มีแม่แม่สว แล้วก็มีผู้ชายที่อยู่ก็แค่คนเดียวคือน้องบ่าวมืดใช่ไหมคะลุงที่อยู่กับลุง ลุงทำงานไม่หยุดไม่หย่อน ลุงออกมาพูดบนน่ะ อันนี้เข้าใจ ลุงก็พูดเมาะๆแม่ๆไปในการพูด หยอกเย้าแต่สีหน้าน่ะเขาเรียกว่า body language นะคะ มัน มัน สีหน้าลุงแล้วกิริยาลุงนะมันออกมาทำให้คนคิดว่าลุงอ่ะออกมาพูดว่าการที่อยู่ ที่ทำงานมีเจ้านาย มีลูกน้องใช่ไหม อันเนี้ย <clears throat> มันก็จะขัดถ้าคนเขาไปเล่นนะลุง ลุงอยากให้ติ๊กอยากให้ลุงคิดเยอะๆนะ ด้วยความเป็นห่วงนะคะ
เหนื่อยใจแทน
อันเนี้ยถ้าเราเป็น เอฟ ซี ลุงป้ากันมานานเนาะ ติ๊กก็ไปเห็น เพจดังนะคะ เขาเอาลุงไปแขวนอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้อง แขวนคือเก้าเราก็เข้าไปฟังลุงต้นขั้ว พอลุงขึ้นตอนเช้าติ๊กยังหลับอยู่นะคะ เวลามันต่างกันนะ ติ๊กก็หลับก็เลยเข้าไปฟังต้นขั้วของลุงมานะคะ ไปฟังต้นขั้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเออลุงเอ้ย นะมันเป็นดาบสองคมนะคะลุง แต่หัวใจน่ะ เอฟ ซี หลายๆคนน่ะมันดวงเดียวกันนะคะ เอฟ ซี หลายๆคนที่คิดก็คืออยากจะส่งลุงป้าให้ถึงฝั่งนะจ๊ะ อยากเห็นความเจริญก้าวหน้า อยากเห็นการพัฒนาที่วังปู่ อ่า พี่อยากคิดเยอะดีเสมอสวัสดีค่ะ แล้วติ๊กก็เลยมีความรู้สึกว่า อ้าว เรา เราก็เป็นแค่ เอฟ ซี นะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครตั้งคำถาม แล้วเราติ๊กจะไปยุ่งทำไม ติ๊กก็เป็น เอฟ ซี เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ยังเป็นมีความห่วงใยอยู่ ถึงเราจะไม่ได้กระโดดเข้าไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆเนี่ย แต่ความรู้สึกและความหวังดีเราก็ยังมีให้อยู่ แล้วติ๊กก็เลยอยากจะขึ้นมาพูดนิดนึงนะคะ ในการที่ลุงพูดมันก็เหมือนดาบสองคม แต่ลุงอย่าลืมนะคะ เอฟ ซี ที่เขาไปดู ตามช่องต่างๆอ่ะ เขาก็เป็นหัวใจดวงเดียวกันแหละค่ะ เพราะว่าเขาก็จุดกำเนิดมาจากลุงป้านะคะ แล้วก็ไปติดตามช่องต่างๆ เนาะ ซึ่งติ๊กไปฟังแล้วติ๊กก็รู้สึกว่าคำพูดลุงนะมันเป็นนายเรานะลุง แล้วยิ่งลุงพูดแบบหน้าหน้าตายน่ะ มันก็ทำให้ทุกคนน่ะ เขามีความรู้สึกว่าลุงจะพูดทำไมใช่ไหม ซึ่งติ๊กก็เห็นคุณแม่จตุพรนะคะ แล้วก็หลายๆท่านคุณแม่พร้อมพันธ์ เข้าไปคอมเมนต์นะคะ ก็อยากจะเตือนลุงนั่นแหละว่าลุง เบาได้ก็เบา เย็นได้ก็เย็นค่ะลุง เพราะตอนนี้มันช่วงเทศกาลค่ะ ทุกคนมีครอบครัว ทุกคนก็กลับไปหาครอบครัว ตอนนี้ อย่างไม่มีก็อาทิตย์หนึ่งนะบางคนเขาก็ต่อยาวนะ ถ้าคนไม่มีงานทำงานโรงงานหรือว่าทำงานเป็นลูกน้องเขาที่อื่นก็ประมาณสองอาทิตย์ เพราะว่าการเดินทางไปกลับนะรถลามันติดค่ะลุง ออกจากกรุงเทพไปน่ะ ออกจากกรุงเทพไปรถก็ติดนะคะ เขาก็จะใช้ช่วงเวลาที่ ที่เดินทางไปเดินทางกลับเขาก็จะต้องกะเวลานะคะ พี่แล้วแต่จะคิดขอบพระคุณนะคะ พี่อยากคิดเยอะดีเสมอขอบพระคุณค่ะ ใช้เวลาเดินทางไปกลับนะคะ มันนานค่ะลุง ลุงต้องเข้าใจตรงจุดนี้นานๆ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวในการที่กลับบ้านไปเจอครอบครัวเจอญาติพี่น้องน่ะ ลุงใจเย็นๆหน่อย คำพูดมันเป็นดาบสองคม แล้วเขาก็เอาไปแขวนนะคะลุง แล้วมันทำให้เขา ลุงต้องไปอ่านดูคอมเมนต์นะ ไม่มีใครอยากไปดราม่าเรื่องลุงหรอกจ้ะนะ เพราะว่าทุกคนนะเขาเป็นห่วง อย่างที่ติ๊กขึ้นมาพูดวันนี้ ติ๊กก็เป็นห่วงเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นดาบสองคมค่ะลุง เพราะเหตุการณ์มันกำลังร้อนฉ่าอยู่ ไม่มีใครไปพูดไปว่า ไม่มีใครเตือนสติลุงไง ลุงพูดน่ะ มันพูดหน้าจอค่ะ เรื่องข้างในน่ะ ไฟในอย่าให้ออกไฟนอกอย่าให้เข้า ติ๊กก็ไม่อยากให้ลุงไปตำหนิใครเขามาก เรื่องข้างในน่ะ ไปพูดน้อยอกน้อยใจน่ะ ไอคนที่เขาฟังน่ะ เขาที่เขาไปเตือนลุงน่ะ คือไม่อยากให้ลุงพูด มันจะทำให้คนที่อยู่กับลุงน่ะ ทุกคนนะมีหัวใจค่ะลุง มีความรู้สึก บางทีเราพูดเล่นนะเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะ เขาไม่เก็ตนะคะลุง คุณแม่มะลิจ๋าสวัสดีค่ะ เขาไม่เก็ตนะว่าลุงน่ะพูด พูดในทำนองหยอกเย้าหรืออะไรกัน มันเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยไงคะ มันเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมบ้านเมืองเราไป ไปรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ ไปเห็นความเปลี่ยนแปลงในบ้านช่องของตัวเอง พา เอฟ ซี ไปดูการละเล่นในพื้นเมือง หรือว่าวัฒนธรรมในพื้นที่ที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหม ลุงก็ต้องปล่อยเวลา เพราะมันเริ่ม สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เพิ่งเริ่มได้สามวันเองค่ะลุง นะ ติ๊กก็อยากจะบอกลุงไว้ ลุงต้องใจเย็นๆมากกว่านี้นะ คำพูดลุงมันเป็นนายนะ ไม่ใช่ว่าพูดออกมาแล้วทำแบบ ติ๊กเองติ๊กยังคิดเลยนะ ขนาดติ๊กอยู่ต่างประเทศนะ ติ๊กไม่ได้กลับนะ เนี่ยเพื่อนติ๊กส่งภาพมาเนี่ยวัฒนธรรมที่อยู่ต่างประเทศเขาไปทำบุญทำทานกันนะคะที่วัดที่ต่างประเทศนะคะก็จะมีอะไร แม่ค้าแม่ขายมีการรดน้ำดำหัวก็ ไม่ได้รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเขาเรียกว่าส่งน้ำพระค่ะเขาก็จะเอาพระพุทธรูปเนี่ยมาตั้งอยู่ตรงข้างนอกนะคะหนาวแค่ไหนเขาก็ห่มผ้ากันค่ะใส่เสื้อหนาๆ ไปรดน้ำพระพุทธรูปส่งน้ำพระนะคะลุง มันมีวัฒนธรรมค่ะที่สืบทอดกันออกมาต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะทำ พิธีกรรมแบบนี้แตกต่างกันออกไปอยู่ที่ ภูมิอากาศของแต่ละประเทศด้วยนะลุงนะ ยิ่งเมืองไทยนะโอ้โหมันหลากหลายค่ะลุง ลุงต้องทำใจนิดนึงนะ เพราะว่าเขาก็เอาไป ไปแขวนลงเป็นประเด็นแล้วมันจะเป็นดาบสองคมที่จะย้อนกลับหาลุงนะคะเพราะว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ก็เหมือนลุงน่ะ ไม่เห็นคุณค่าในการในการที่คนเขาออกไปทำธุระอยู่กับญาติพี่น้องลุงก็มาบ่นงุ้มงิ้มงุ้มงิ้มจะกลับวันไหนจะกลับวันไหน มันมันไม่ได้ค่ะลุงลุงต้องเข้าใจด้วยนะคะ อันนี้ติ๊กไม่ได้บังคับลุงให้ลุงมาเชื่อตามติ๊กนะแต่ติ๊กเตือนสติลุงแค่นั้นเองนะคะ ขนาดติ๊กโดนขนาดนี้ติ๊ก ไม่ใช่มาอวยตัวเองนะแต่ว่าแค่เรายังไม่ถึงเวลาที่จะต้องลงไปแค่นั้นเองนะคะลุง มันมีอะไรที่มันซับซ้อนมากกว่านั้นเพราะคำพูดมันเป็นนายเราหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อคนที่เจ็บที่สุดคือลุงนะคะแล้วก็ เอฟ ซี น่ะเขาไม่ใช่ว่าติดตามเรื่องราวดราม่าอะไรมากมายเขาก็เบื่อเป็นเหมือนกันค่ะลุง ยิ่งลุงออกมาพูดอย่างเงี้ยคนที่อยู่กับลุงน้อยๆน่ะ อย่างอย่างเมื่อวันก่อนอย่างเมื่อวานก็เห็น พี่แล้วแต่จะคิดบอกลุงต้องปล่อยวางบ้างเขามีญาติพี่น้องครับจริงค่ะถูกใช่ไหมคะคุณแม่มาลีถูกต้องค่ะพี่พี่สราวุธอันเนี้ยติ๊กว่าลุงต้องปล่อยวางบ้างค่ะช่วงเทศกาลเนาะพี่เนาะ การไปเจอญาติพี่น้องไปกราบรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่มันใช้เวลาค่ะญาติ ครอบครัวหนึ่งมันน้อยนะบางทีก็ต้องขับรถเดินทางไปรวมกันบ้านนี้เอาแล้วเราก็ไปรวมกันอีกบ้านหนึ่งคือ คือวนน่ะเพราะผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่เขาไปบ้านนั้นบ้านนี้เขาก็วนไปทำบุญทำอะไรอย่างนี้นะคะ ช่วงเทศกาลใครๆก็อยากเจอญาติอยากมีความสุขกับพ่อกับแม่ปู่ย่าตายายทั้งนั้นแหละค่ะจริงค่ะพี่กัน ไอ้ดาบสองคมที่ติ๊กพูดเนี่ยคือว่า เอฟ ซี นะเขาเข้าไปเตือนลุงนะอันเนี้ยติ๊กเข้าใจนะว่าลุงก็รู้สึกเรายังรู้สึกเลย แล้วมันคนมันอยู่น้อยอ่ะ ตอนเนี้ยก็อยู่กันไม่กี่คนก็มีแม่แม่สวแล้วก็มีผู้ชายที่อยู่ก็แค่คนเดียวคือน้องเบ่ามืดใช่ไหมคะลุงที่อยู่กับลุงลุงทำงานไม่หยุดไม่หย่อน ลุงออกมาพูดบนน่ะอันนี้เข้าใจลุงก็พูดเมาะๆแมะๆไปในการพูด หยอกเย้าแต่สีหน้าน่ะเขาเรียกว่า body language นะคะมันมัน สีหน้าลุงแล้วกิริยาลุงนะมันออกมาทำให้คนคิดว่าลุงอ่ะออกมาพูดว่าการที่อยู่ ที่ทำงานมีเจ้านายมีลูกน้องใช่ไหม อันเนี้ย <clears throat> มันก็จะขัดถ้าคนเขาไปเล่นนะลุงลุงอยากให้ติ๊กอยากให้ลุงคิดเยอะๆนะด้วยความเป็นห่วงนะคะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเลย เพราะว่าแม่ๆหลายๆคนนะเขาก็ติดตามช่องต่างๆ ช่องต่างๆเกิดขึ้นมาในการที่ช่วยงานลุงป้า แล้วเขาทุกคนแม่ๆผู้ใหญ่ที่เขาดูน่ะ เขาบอกเออ คนเนี้ยเขาไปหาญาติพี่น้องเขาเอาไปเจอกัน ไปเจอญาติผู้ใหญ่ไปรดน้ำดำหัวเขาทำกันยังไงประเพณีแต่ละท้องถิ่นน่ะมันไม่เหมือนกันค่ะลุง ลุงต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยนะ ลุงก็อยากให้งานเสร็จทุกคนก็มีภาระหน้าที่ต่างกันออกไป เขาจะไปจะมา ลุงติ๊กอยากให้ลุงถนอมน้ำใจเยอะๆ พี่ศิริลักษณ์จ๋าสวัสดีค่ะ พี่ก็ไม่พอใจที่ลุงพูดแบบนี้ กดออกเลยเห็นลุง <laughs> เทศกาลน่าจะปล่อยบ้าง ก็นั่นแหละพี่ศิริลักษณ์คือติ๊กอยากให้ลุงปล่อยวางบ้างอะจ๊ะ สิ่งไหนควรพูด สิ่งไหนควรรักษาน้ำใจ น้ำใจที่อยู่ด้วยกันแบบพี่แบบน้อง แล้วก็หัวใจของ เอฟ ซี แต่ละคนน่ะ มันมันต่างกัน คำพูดมันเป็นนายเราค่ะลุง อย่างติ๊กพูดแต่บางทีติ๊กพูดนะ ติ๊กพูดออกจากปาก พูดจากปากออกจากใจนะ แต่ติ๊กไม่เคยหวังร้ายกับลุงป้านะคะ พี่เจมส์สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ แต่ผมก็ยิ่ง ก็ยังพี่น้อง YouTube ครับ ขอบคุณค่ะ พี่แล้วแต่จะคิด ลุงไม่น่าพูดเรื่องคุณสอกคุณเสือแม่ดา น้องปุ๊อะไรแบบเนี้ย ไม่น่าออกมาพูดหรอก กลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ถ้ามียอดวิว ถ้ายอดวิวยังดีก็คงไม่กลับ อันเนี้ยมันก็ไม่ดีค่ะลุง มัน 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 มันพูดบ่อยๆอ่ะ หัวใจคนเรามันเปราะบางนะคะลุง น้องสิบสามสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ หัวใจมันเปราะบางค่ะ หัวใจมันเปราะบาง คำพูดมันเป็นนายเราค่ะ อยากให้ลุงตั้งสติเยอะๆ ออกมาพูดอะไร พูด พูดในทำนองแย่กันเย้ากันอะไรประมาณเนี้ย พูดหยอก พูดทะลึ่งตึงตังบ้างก็ได้ พูดหยอก เอฟ ซี ในช่องหยอกช่องนั้นช่องนี้ก็ได้ มันดีซะมากกว่าที่ลุงจะมาบอกว่าถ้าคุณเสือออกไปแล้ว คุณเสือกลับบ้าน ถ้ายอดวิวยังดีก็คงไม่กลับมาอะไรประมาณเนี้ย นัดกันอะไรกัน งานน่ะ เขารู้ค่ะว่ามีงานอะไร เพราะตอนอยู่ด้วยกันเขาก็ช่วยกันเต็มที่ค่ะลุง แต่ในตอนนี้ช่วงเทศกาลอยากให้วางบ้าง แล้วช่องที่เขาไม่ชอบลุงที่เขาเกลียดลุงป้า ไม่ว่าเป็นเพจ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ที่มันอยู่ฝั่งตรงข้ามที่เขาเกลียดเขาเอาผลประโยชน์ไป ลุงชอบดราม่าแบบนี้เหรอคะ แล้วลุงก็จะไปเสริมดราม่าให้คนที่อยู่กับลุงเขาคิดน้อยใจ เพราะว่าเขาเอาไปตัดน่ะ เป็นคำพูดของลุงทั้งนั้น ไม่มีใครพูดเลยนะ เป็นคำพูดที่ออกจากปากลุงแล้ว body language อากัปกิริยาลุงที่พูดออกมาน่ะ คือมันทำให้คนคิดไงลุง แล้วคอมเมนต์ก็โจมตี เอฟ ซี บางคนน่ะ เขารักในพฤติกรรม เขารักในตัวตนของช่องต่างๆ ที่เขาอยู่กับลุงกับป้า ลุงอย่าทำลายมิตรภาพด้วยคำพูดของลุงค่ะ ทุกคนมีหัวใจค่ะลุง คำพูดน่ะมันเป็นนายเราค่ะ การกระทำคือตัวชี้วัดทุกอย่างให้มองที่การกระทำเขาว่าเขาอยู่กับเราเขาดีเว้นช่วงระยะเวลาช่องว่างว่าเขาไปหาครอบครัวค่ะลุงอยากให้ลุงคิดตรงนี้ลุงจะมาฟังติ๊กหรือไม่ฟังติ๊กไม่รู้ถ้าใครได้ฟังแล้วไปเม้นบอกลุงหน่อยกันแล้วกันว่ายังไงอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของติ๊กนะคะ ในสิ่งที่ติ๊กมองจริงๆค่ะ